อ้าวคลิปนี้นะครับ หลานต้องการผิวขาวผิวดำนะครับ ใช้วิธีทรายดูดสิ่งสกปรกไป อาคริสต์มาสนะถมทรายให้อาช้างนะครับโอ้โหกำลังถมนะครับ น่ะอาช้างผิวดำต้องการผิวขาว ดูดซับสิ่งสกปรกออกก็เลยใช้วิธีทรายดูดนะครับเหลือแต่จมูกนะเดี๋ยวกำลังทำให้ดูครับเนี่ยคริสต์มาสกำลังถมทรายให้อยู่ครับเนี่ย ให้ทรายดูดสิ่งสกปรกอ๋อทรายมันมี น้ำเออเขาเรียกน้ำน้ำเค็มไงแต่นี้มันทรายทรายดินน้ำจืดตัวเนี้ยไม่เป็นไร มันดูดสิ่งสกปรกออกได้ เออ เออ ตรงคอด้วยตรงคอด้วย
หนูลงคลิปหนูได้ dislike เยอะมาก
ไลค์เยอะมากเหรอ
แบบแบบแบบคนดูโคตรเยอะอะแบบเกือบแสนแล้ว
อ๋อ ผมไม่สู้คลิปนั้นไม่ได้คลิปคณาคลิปคณาลุงรอเพราะว่าคลิปคณาเนี่ยไม่มีใครทำแล้วเราได้สุขภาพด้วยฟันฟันน้ำนม
หนูหนูเอาคลิปเล่นเกมโง่ๆใช่ไหมแต่หนูได้
คลิป
แต่หนูได้คนดูโคตรเยอะคนกดคนกดหัวใจก็เยอะเยอะ
จริง จริงเหรอ
ใช่ถ้าหนูเข้ารหัสเดิมนะบอกเลยมีคนกดไลค์โคตร
อ๋อคลิปนี้ขอสักสักสักสามหมื่นไลค์แล้วกัน คลิปอ่าทราย
ไม่ถึงสามหมื่นไลค์แล้ว
ทราย
เกินไม่ห้าหมื่นไลค์แล้ว
โอ้โหเยอะมากเลยเออช้างลงเป็นด้วยเหรอ โอ้โหเก่งมาก
และและถ้าหนูกลับมาเดิมน่าจะมีสองล้านไลค์แล้วนะสองล้านแล้ว
โอ้โห ไอคลิป
และมีคนกดใจเป็นเป็นหมื่นอะ
คลิปชนคนาเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าคลิปตัวเนี้ยฟันน้ำนมคนใครที่ไม่ขึ้นอ่ะต้องไปชนคนาให้ฟันน้ำนมขึ้น ไอคลิปตัวเนี้ยต้องรีบทำเลยเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็ว
แปดหมื่น
ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยอาช้างกับอาคริสต์มาสนะทรายถมเพื่อจะให้ดูดซับสิ่งสกปรกออกจากร่างกายผิวจะขาวขึ้นนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองให้เหลือแต่จมูกนะ ให้เหลือแต่จมูกนะ
ใส่จมูกใช่ไหม
อ่าข้างๆอ่ะ
ไม่ต้องใส่จมูกหรอก
เหลือแต่จมูกอีกเดียว เหลือจมูกกับตา
ตามแล้ว
เออ <laughs> ขอสักขอสักล้านไลค์ดีกว่านะครับ คลิป
เขาหนูถึงล้านไลค์แล้วถ้าหนูกลับไปดูอ่ะ
อ๋ออ้าวหนูชื่ออะไรครับ คริสต์มาสคริสต์มาสกับอาช้างครับนะอาช้างนะโหเนี่ยตั้งใจเลยนะครับ
หนูว่าน่าคนดูน่าจะเป็นหมื่นๆแล้วแหละเพราะว่าถ้าหนูโดนแบนนั้นน่ะคลิปหนู
ต้อง อ๋อโดนแบนด้วยต้องการผิวขาวเลยลงทุนเลยวันนี้มาบ้านย่าที่สุรินทร์นะครับ
น่าจะมาเป็นหมื่นแล้วอ่ะ น่าจะมาเป็นหมื่นแล้วอ่ะ
ที่อำเภอ โอ้โหเนี่ยครับ
เป็นเป็นเป็นหมื่นล้านอ่ะเป็นหมื่นล้านอ่ะ
เล่นทรายครับ ครับ
เพราะว่าถ้าหนูกลับไปดูโคตรเยอะ
สวยงามมาก ครับ ดูหมายังมาดูเลยหมาก็จะกดไลค์จริงๆถ้ามันกดได้มันก็กดนะเนี่ยจริงๆอ่ะโหมาดูเลย
รหัสเก่าไงเก่าหนูอ่ะ
อ๋อ password
คนมีคนกดไลค์เยอะมาก
ครับครับสวยเลยสวยเลยสวยเลยเออ
โง่ๆแต่ได้ได้ดิได้ของโคตรดี
อ่าสวยงามเลยนะ ดูดิโอ้โห นั่นแหละสวยเลยนะสวยเลย อ่า อ่าต้องการผิวขาวครับ ลงทุนเลยนอนฝังทรายเลยครับ
แต่ แต่น้อยแห่ว่าไหม
ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ
ว้าว
อ่าโปรดติดตามคลิปต่อไปครับชนคะนาเพื่อให้ฟันน้ำนม หายแล้วก็จะฟันแท้จะขึ้นนะครับต่อไปอาช้างจะไปชนคะนานะครับ ให้ฟันน้ำนมขึ้นโปรดติดตามตอนต่อไปครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ